มาพอรถเกี่ยวพอดีพี่น้อง รถเกี่ยวมาพอดีเห็นไหม กำลังลงกำลังลง แปลกใหม่ไม่เป็นตาย่าน
อุ้ยไทยน่ะบ่ยาย
เออเว้ย
เขาสิเห็น
ญาติได้เขาเห็นเนาะ
บ่
โอ้พวกมึง
เห็น ไทยตอนเกี่ยวเลยบ่
อยากเขาเห็นความรอบ่
อัดเหรอ
หาแล้ว
อัดให้ได้มีหลานเกี่ยวตัวบ่
ออโต้ออโต้
เขาติดกล้อง เขาติดกล้องข้างหน้า
บ่มีงบของบนะ
บ่บ่ติดกล้องไว้รถจะปลอดภัยเนาะ ก็ยามเขาอันนี้นะเฮาเขาสิส้นเขาหรือเขาส้นเฮา เขาสิเก็บหลักฐานได้เราสิติดกล้องไว้ เอาตก เอาขี่ไปแล้ว
เออขายเขานี่แหละ
เอ้ยเงินเดือนละสองหมื่นมัน โคตรสอน
ง่ายรถมาพี่น้องกีดขวางข้างเป็น มาแล้วรถเกี่ยวมาแล้ว เออ โอ้ยพอกับลูก <laughs> มันสิไรคูเป็นอยู่บ่ทันเนี่ย <laughs> โอ้หนาคือกันเนาะ มาแล้วมาแล้วรถเกี่ยวมาแล้ว เก่งเนาะคนขับนี่ก็ได้ นี่นะ เกี่ยวข้าวเจ้าก้อนมาสั่นพี่น้อง
เกี่ยวให้ยาวบ่
แตกไปแล้ว อาจจะมือบนนิ่งนะพี่น้อง เริ่มแล้วครับ วัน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 มาแล้วนะ อืม เอา ลงแล้วพี่น้องลงแล้ว ผู้จัดการ เฮาแผนกขายเฮา อันนี้แผนกฝ่ายผลิตนี่ โอ้ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว มามาทันพอดีมื้อนี้ หาเพิ่นเกี่ยวพอดี เก่งเนาะคนขับรถเกี่ยวนี่ก็ได้ เราต้องเปิดเป็นทางไปก่อนเนาะ ได้จักสอบ เราแผนกฝ่ายขายเรารอก่อน ฝ่ายผลิตเขาก็กำลังอันนี้ ผู้จัดการกำลังเบิ่ง เฟืองก็ขายได้เด้อพี่น้อง อันนี้ข้าวเจ้า ณเดชน์ ณเดชน์เป็นผู้จัดการ ฮะ เออ คือว่าอุ้มลูกมานำ ลูกน้องณเดชน์ นัมเบอร์วัน
เล่นอยู่บ่
เยี่ยม
ตั้งเตือนไม่แล้ว
ซื้อซื้อว่า
ผู้ใส่กับผู้หัว
โอ้
เด็กเมียน
ผู้ผู้ได้ตั้งให้
บังบัง
อ๋อ
บังจุ ผิง บังจุลูกน้องบังมัด
เออ สุดสิแล้วแต่ละทุ่งเด้อพี่น้อง สมัยแต่กี้น่ะบ่ รอรถเกี่ยวน่ะได้ไปนอนรอเพราะว่า รถเกี่ยวมาใหม่ใหม่อะคนยังบ่ทันมีหลายซุมื้อนี้ รถเกี่ยวมาฮอดถึงที่แต่กี้น่ะต้องต้องไปนอนจองคิวพี่น้องย้านเขาหนี ไปทางอื่น เกี่ยวนี่ก็สิ บ่ายพู้นแหล้วเนาะ ทุนแรงแหน่อยู่แต่ว่ามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายของการ อ่า จ้างกันนี่ เกี่ยวแล้วก็ต้องมาตากมา ปัดฝุ่นอีกเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าเกี่ยวแล้วก็ขายลางคนก็ขายเลยก็มีแต่ว่าราคามันสิต่ำ ราคามันสิน้อย แต่ว่าเราต้องเอามาตากมา คัดแยกฝุ่นก่อน หลายอย่าง
ไม่น่าปลาขวดเหรอ
<laughs>
โอเคทหารมาเด้อ
ฮะ
สีร่องเลย
เออ
หัวจิงไข่
อิหยังน้อหัวสิงไข่
หัวจิงไข่จ่ารอยเฮนรี่จานเดจานมุนมาสมดุลเจ้า จานพักกระเดา คมคมผสมลาบไก่
โอ้ยว่าแม่นต้นฉบับมาเอง
แม่นบ่น้อเจ้าว่าฮักอ้ายก็ไผ
เออ เอาเงาเสียงเงาเสียง
ย่านมาที่แกล้งเว้าใส่
เอ้
ให้อ้ายคิดหำฮ้อน
ย บ่ให้เห็นหน้าแหน่บ่จักหน่อยแหน่บ่
นำจะปากแค่ปาก
เอออย่าปากบ่โอเคโอเค
ว่าเดี๋ยวปลอมตัวไป บิดบิ๊กไบ
โอ้
เจ้างามลาวันเปรียบปานนางฟ้า
ป๊าดว่าแม่นเปิดเทป
ย่านวาสนา บ่สมคู่ควรงามคำเจ้าเป็นห้องสูงส่งก็อายกาดำมือใดปล่อยใจถลำ
เออ ป๊าดว่าแม่นยืนฟังอยู่คอนเสิร์ต เพิ่นน่ะ อ๋อ
ยันเจ้าทำให้อายช้ำใจ
ป๊าดมีฮอดลูกคอโอ้ซิงเกิลใหม่ล่าสุด
อันเท
อ้ามีดน
ย้ำใจ พี่มังเจ็บ เงินทัง มาโอนตานางจากไป
มีฮอดเสียงดนตรีบัดนี้เอ้า
ไอ้เป็นคน
อ่ะเห็นแต่มือก็พอเอาบ่เห็นหน้าบ่เห็นหน้าเห็นเห็นแต่มือเห็นแต่มือ
ที่ดินคือหัวสิ่งไก่ก็เจ้าจำได้โอ้ย
เออ เอาว่ะโอ้ย
พ่อพ่อพ่อ
เออโอเคโอเค
เราจบให้กินหอดสาวไอ้ แหลมอยู่แหลมแหลม
แหลมได้อีก
แหลมตำงับแหลมเจ้าบาง
เอาแหลมใช่ปะ
ไปส่งให้หมู่ว่าหมู่นี่คือสวด
ถ่ายไว้ซื่อล่ะถ่ายเก็บไว้เบิ่งซื่อ มือซ้ายมือขวา
โอ้ยเดี๋ยวเราไปสักอยู่บนรถมึงนะ
ให้มันให้มันตัดทางไปรวด เปิดทางไปให้ทั้งไต
เออหันวุ่นมาให้นี่ก่อน
ไข่ก็พี่กายอยู่พี่
เอาวะ เออให้แม่จังเลยทีนี้
กายเห็นจะได้วานหยาหรือวานเขา
ไฟให้กำลังใจ มาเดอาทิตย์หนึงละไอ้ โอ้สปอนเซอร์ยี่ห้อใหม่ <laughs> แบบมีฟองบ่ ชื่นใจนะกันฮ้อน แม่นอยู่ <laughs> แจ็คจะเพิ่นได้อิหยัง บาดาลพี่น้องผู้ใดเคยเห็น โยกอย่างเดียว แต่ว่ามันดีดเลยนี่ ฮึบ โอ้ดีดข้างกระไตด้วยนี่ มีน้ำใส่มีห้องน้ำพอ แบบเปิดประทุน